สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้แม่สายพินเพิ่นโทรมาบอกแนวทางความฝันของแม่เด้อค่ะก่อนหน้านั้นน้ำเชียลงเลขวิ่งล่างตัวเดียวค่ะหลังจากก่อนหน้านั้นแม่เพิ่นก็โทรมาบอกน้ำเชียวิ่งสามตัวเดียวล่างค่ะบ่ได้ประกบคู่ให้ให้เบิ่งก่อนที่น้ำเชียเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งกันค่ะเพิ่นก็เข้าหกสามค่ะงวดนี้น้ำเชียก็เลยขอสัมภาษณ์แม่แม่เพิ่นก็ได้ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งหนึ่งตัวเดียวค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าเพิ่นประกบคู่ให้พร้อมค่ะคลิปนั้นแม่เพิ่นก็เว้าความฝันให้ฟังค่ะเพิ่นว่างวดว่าหันเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของเนาะค่ะเลขก็ออกป้ายทะเบียนรถเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะสามตัวแต่ว่ามันเป็นตัวโตดเนาะค่ะถ้าแม่เพิ่นเลยว่าถ้าฝันแม่จะโทรมาบอกค่ะพอดีแม่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเลยโทรมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมไปฟังกันในคลิปว่าแม่ฝันว่าจังใดงวดนี้ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่สายพินขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะอีกหนึ่งท่านความฝันค่ะอ่าสิเข้ากันบ่ค่ะกับพ่อผู้ทอกกับแม่บ้านเข้าค่ะเอาอีกหนึ่งสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมความหวังของหมู่บ้านเลขความฝันเลขภูมิเจ้าที่ค่ะมีทั้งคำนวณและความฝันค่ะถ้าแม่นก็เป็นตาตามเพิ่นอยู่ด้วยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าแนวทางชุดใดคู่ใดสิแม่นสิเข้าค่ะเอาไปฟังแม่อยู่ในคลิปกันเลยเด้อค่ะขอบคุณแม่หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้ำเชียร์
แม่
และ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
แม่สายพินเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่แม่เพิ่นปล่อยเลขวิ่งล่างตัวเดียวไปค่ะ
อ่ะ อ่าฮะสวัสดีก้าวมาเชียร์ด้วยเด้อ
ค่ะก็มาเชียร์ทำงานอยู่ข้างล่างแม่งวดที่แล้วฝันฝันเข้าไหมแม่
<laughs> ค่ะ ก็ก็ฝันว่าแม่แม่
อ๋อฝันว่าไปนั่งรถ
มารมารดาของแม่ที่เสียชีวิตไปอายุเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
ขับรถให้แม่ไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยว
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทีนี้พอแม่จะเปิดประตูแม่เขาจอดชิดไอ้อะไรนะกำแพงปูนมากแม่เปิดประตูไม่ได้
ค่ะ
คือเหมือนจะเน้นเลขรถอ่ะเออเปิดประตูออกไม่ได้อะเออมันก็ออกจริงๆแต่มันพอออกสามตัวข้างหน้าเป็นรางวัลที่หนึ่งอะเนาะเป็นหกแปดห้าไอ้แปดแปดหกห้าใช่ไหมมันออกอะแต่ว่าเลขแม่มันหกหกห้าแปดอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้แม่ไปซื้อได้สี่แปดกับแปดสี่อายุแม่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า งวดนี้ฝันว่ายังไงคะแม่
ค่ะก็ อะไรนะ
งวดนี้ฝันว่ายังไงคะ
เห็นเลขอ่ะอันนี้เห็นเลข
โอ้ฝันเห็นเลขเลยแดงไหมแม่
อ่าแม่จะฝันอย่างนี้บ่อยเห็นเลขแล้วก็ฝันถึงคนรู้จักอะไรแบบนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ฝันนั่งรถเนี่ยก็หรือซื้ออะไรเงี้ยถ้าซื้อเท่าไหร่เนี่ยจำนวนเงินจะออกแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ฝัน ฝันเป็นสีแดงไหมแม่
ไม่แดงอะหนูธรรมดา
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดามันก็เคยออกลูกบางทีแดงก็ออกอ่าก็เคยแดงก็มีนะแต่ว่านานๆทีไม่ค่อยเจอ
อ๋อค่ะ ค่ะ ฝันฝันเห็นตัวไหนแม่
ฝัน เห็นเห็นตัวมันเป็นแถวบนเนอะ
ค่ะ
เป็นแถวบนมันเป็นเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
นะคะ แล้วก็มีแถวต่อมาอีกแถวมันเป็นแนวตั้งอ่ะไม่ใช่เป็นแนวนอนนะเป็นแนวตั้งใต้ใต้ใต้หางนั้นอ่ะลงมาข้างล่าง
จ้ะ ค่ะ
ศูนย์ เก้าสี่อ่าเห็น
ศูนย์ เก้าสี่
เนี่ยสองหางเนี่ย
ไอ้ข้างบนข้างบนจะเป็นเก้าหกเจ็ด
ก็ เออตัดเล่นเก้าหก
ค่ะ
เก้าเจ็ดอะไร
แถวแถวใต้แม่จะเห็นเป็นศูนย์เก้าสี่
ใช่ค่ะ
อืม
จะเคยฝันเห็นสี่ตัวก็มีนะ เคยฝันเห็นตีเลขสี่ตัวก็เคย
อ๋อค่ะ
ฝันเห็นตัวเดียวก็เคย
ค่ะ เข้าไหมแม่
เข้าตัวเดียวว่าเข้านะแบบเป็นวิ่งเลยอ่ะ
อื ม ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็สี่ตัวก็เข้าสองตัวบ้าง แล้วก็งวดนี้ออกแล้วก็ไปต่องวดหน้าก็ออกอีกคือคือคือออกสองเที่ยวอ่ะเวลาฝันถึงสี่ตัว
ค่ะ งวดก่อนฝัน ฝันได้นั่งรถก็ไปออก สามตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
ใช่สามตัวโต๊ด
ค่ะ
ค่ะ
อืม ฝันดีค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลขฝัน จะเป็นความหวังของหมู่บ้านอีกท่านหนึ่งไหมคะท่านผู้ชม <laughs> เลขภูมิเจ้าที่อันนี้แม่ฝันเด้อค่ะ
ก็ แม่ก็อยากให้เข้าเนาะคืออยากเออได้บุญได้กุศลอ่าจะได้อยากให้ถูกอ่ะ
แม่นอยู่แม่ ค่ะ ผู้เพิ่นบ่ถูกก็มีเนาะแม่เนาะ
ก็ตัดหนูก็ตัดสองตัวเลยลูกตัด
ค่ะ
เก้าเจ็ดคือซึ่งตรงกับอายุแม่เจ็ดเก้างวดที่แล้วอ่ะฝันถึงเขาต้องตามมาเลขแม่
ค่ะ น้ำเชียร์จะตัดให้ เอฟ ซี อยู่แม่
อืมตัดแล้ว
ค่ะอันนี้เป็นเลขความฝัน
เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดอะไรเงี้ย
ค่ะ เก้าหกเจ็ดแถวใต้ก็ก็คือศูนย์เก้าสี่
อืมข้างล่างก็ตัดสี่ศูนย์
ค่ะ
หรือศูนย์สี่ก็ได้ตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ เลขวิ่งเรายังเหมือนเดิมไหมแม่
เหมือนเดิมชัวร์แม่แม่ว่ามันต้องมานะ
หนึ่งที่แม่
อ่า
ไปสู้กับเก้ามาเชียร์กับอาจารย์ผู้อีกแม่
อ่าฮะ
เลขเกิดกับเลขดับ
กันกันกันไปตัวหนึ่งก็ได้
ค่ะ
ล่างอ่ะ
ตัวไหนดีแม่
กันนะอันนี้คือกัน
ค่ะ
คือสี่ศูนย์สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่ก็ได้อ่าตัวหนึ่ง
สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่ล่าง
อ่า
ค่ะ กันค่ะท่านผู้ชม
อันนั้นกันเฉยๆ
ค่ะ
<laughs> แม่กันเอง
อันนี้โตโตมักเพิ่น
อ่าฮะข้างล่างอะนะ
ค่ะล่าง
แต่ข้างอ่า
เพิ่มมาหนึ่งตัว
เพราะข้างบนมันฝันไอ้สามตัวที่ฝันมันมีไงมันมีศูนย์มีสี่
ค่ะ เลขฝันเนาะแม่มันไปบนล่าง
อืมค่ะ
ค่ะ จังใดกะ เลขฝันแม่ก็ให้แม่นๆคือจังงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะแม่อยากให้ เอฟซี
ค่ะ
เพิ่นถูกเนาะแม่
อ่า
ค่ะ เอาแม่วันนี้น้ำเชี่ยกะสิรบกวนแม่ซะมีเด้อค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณแม่หลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมแม่สายพินเนาะ
ครับ
ค่ะงวดแรกที่น้ำเชี่ยบอกให้ เอฟ ซี ฟังเพิ่นโทรมาบอกเขียนไว้ก่อนนะลูกวิ่งสามล่างเพิ่นบ่ได้ประกบคู่เนาะ
ครับ
ค่ะเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมงวดนี้น้ำเชี่ยก็เลยสัมภาษณ์แม่ค่ะอันนี้ปล่อยได้หลายมื้อแล้วเนาะเอามาทวนให้
ครับ
เอฟ ซี ฟัง อ่า เอฟ ซี เบิ่งค่ะคลิปนี้เป็นเลขความฝันแม่ค่ะ นี่ค่ะ กัตามในคลิปที่เพิ่นเว้าเด้อค่ะว่า งวดนี้ฝันเห็นเป็นโต
แม่น
ค่ะ เก้าหกเจ็ดนี่อยู่แถวเทิง ศูนย์เก้าสี่อยู่แถวไต่ เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าตัดก็จะได้ตามนี้เด้อค่ะเก้าหกเก้าเจ็ดหกเจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ค่ะ นี่แหละค่ะถ้าตัดเนาะ
ครับ
หรือว่าอันนี้เป็น ความคิดของน้ำเชี่ยแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่เพิ่นเห็นแถวนี้อยู่ข้างบนแถวนี้อยู่ข้างล่าง อย่าว่าแถวบนสิแล่นลงใส่แถวหลังสิจังสิแม่เฒ่า
ประกบกัน
อืม อันนี้ความคิดค่ะ เอาลางแม่เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งก็คือสี่ศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่กลับนำค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้ค่ะงวดว่าหันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถกับแม่เพิ่นค่ะป้ายทะเบียนรถออก เอ่อสามตัวแต่ว่ามันเป็นตัวโตดค่ะ น่าจะเป็น หกห้าแปดเพิ่นว่า
ครับ
หกห้าแปดค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแม่สายพินค่ะ หลังจากแม่เพิ่นปล่อยเลขวิ่งไปแล้วค่ะ ที่น้ำเชี่ยลงวิ่งหนึ่งค่ะก่อนหน้านั้นเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นให้วิ่งสามตัวเดียวค่ะ เข้าอีหลีค่ะหกสามค่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปที่เพิ่นปล่อยแนวทางเลขลางก่อนหน้านั้นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะถ้าฝันแม่จะโทรบอกค่ะ แม่ก็เลยโทรมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมได้หกโตค่ะ ได้หกโตค่ะ ตัดเลนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดเอาสลับกันค่ะงวดว่างหันเพิ่นฝันว่าได้นั่งรถกับแม่เพิ่นค่ะป้ายทะเบียนรถเพิ่นก็ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมออกเป็นตัวโตตัวกลับค่ะเอาแนวทางนี่ก็เป็นความฝันของแม่สายพินนะคะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะสบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะหน้าเพิ่นอ่ามันมันเกลี่ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี่ยงหลังจากเพิ่นมีฝ้ามันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะกำลังสิออกคือคือของน้ำเชี่ยจังซี่ใส่ได้มาห้าหกเดือนจังซี่
แม่น ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าสิออกหมดเลยเดะค่ะท่านผู้ชมใสออกค่ะใสออกค่ะค่ะ
ครับแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นทักเนาะครับผม
ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นใส่สบู่พอ เอฟ ซี เอาไปแต่ว่าแม่ เอฟ ซี เพิ่นจะอ่าสั่ง
คู่นี้เนาะ
คู่นี้ค่ะเอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชี่ยครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็อ่าถ้า
ครับ ครับ
เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากอ่าเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะหรือว่าอ่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ล่ะค่ะสามอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นก็ใส่ค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้า
ครับ ครับ ครับลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะครับผม
แม่น ค่ะบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะสองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อะไรแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ก็ลองเอาไปใส่เบิ้งครับผม เปิดใจทดลองใส่เบิ้งจักเซตหนึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคน
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ